ตายอยู่ในรถ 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 ปะอี ปะอี อี
มาถ่ายแล้วคนอื่นเขานอนอยู่
โอ้โหแรงเยอะแรงเยอะ ยกตัวได้แล้ว เป็นกบเหมือนกบเลย เหมือนกบเหมือนเขียด เป็นเพียกตัวแล้วใครหัวอยู่
จะเข้าไป ผมจะเข้าไป
เข้าไปดิ ถ่ายนานมากนะ
อ่ะหยุดให้
เวลาส่งเวลาอัพมันจะช้า เอาสั้นๆคลิป
หยุดถ่ายเป็นบางครั้งก็
ถ่ายแบบนี้มันไม่มีคนดูหรอกมันน่าเบื่อมันไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรสักอย่าง
ไม่เป็นไรถ่ายไป
มันต้องมีคอนเทนต์ดิ
ค่อยๆทำไป จะรู้เองว่ามัน อันไหนคนชอบดูอันไหนคนไม่ชอบดู
ถ้าน้องเราขนาดนี้คนน่าจะชอบดูหมด เออ
ตายยังไงนะ
แล้วก็
ปะ เอีย
<laughs> แรงเยอะมากเลย เริ่มคานแล้วแน่นอน
แค่ละอันตรายมันต้องหาผ้า ไม่ที่ปูพื้นนะ
ถ้าคานไป
อืม
ถ้าคานไปมา
ไม่ปูไหนเอาจิ๊กซอว์มาต่อ
ต่อเต็มพื้นหมด
ต่ออยู่แล้วเพราะเดี๋ยวว่าต้องเอาตู้โต๊ะคอมออกละ
แล้วต้องกั้น ซื้อท่อมาต่อเลย
ต่อตรงไหน ต่อประตูเหรอ
จะเอาตรงไหนได้หมดอ่ะ
ต่อปิดประตูเหอะ ในนี้ปล่อยมันเล่นหมดเลยปิดแค่ประตูก็พอ ยกของขึ้นเนาะ
โอ้ร้านใครน่ารักจังเลย
บินแหละจะเริ่มบินแล้ว <laughs> แบบนี้